กลไกแห่งชาติภพเนี่ยพี่ส้มทำไมเขาถึงไม่ให้เราเนี่ยระลึกชาติได้
โอ้โห
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูรอ
วุ่นวายเลยวุ่นวายเลย้
โอ ไม่ได้ทำมาหากินละแม่งป่านนี้
ต้องรอกันเลย
สงครามพม่าไทยยังไม่จบเลยครับ
ไม่จบใช่
นะสงครามพม่ากับกรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่จบ
ถูก
ถ้าคนทั้งโลกเนี่ยระลึกชาติได้
วุ่นวายเลย
แต่กระบวนการของการแตกดับมีกระบวนการแห่งการเกิดมันก็มีเกิดมีดับมีเกิดมีดับนี่คือเรื่องจริงของจักรวาล
วัฏจักร
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ reset ข้อมูลใหม่เพื่อที่จะให้ทุกคนเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือความเมตตาของธรรมชาติไม่ให้เราแค้นกัน ไม่ให้เราจำกันได้ เดี๋ยวมันจะกัดกันว่าต้องแยกกันใช่ไหมนี่คือกลไกที่ฟ้าดินเนี่ยก็จัดมาให้เราอย่างลงตัวแล้วก็ยังมีคำถามว่าถ้าชาติหน้ามีจริงทำไมเราจำชาติหน้าไม่ได้ก็ลองจำได้สิคุณไม่ได้มานั่งอย่างนี้หรอก คุณมีงานทำเยอะเลยครับ นี่แหละคือให้เราเนี่ยยกระดับจิตให้มันพ้นจากความโกรธความเกลียดอาฆาตพยาบาทและการจองเวรเราถึงระลึกชาติไม่ได้นี่คือเมตตาของธรรมชาติ